สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด แกนนำนปช.ฟาด แรมโบ้อีสานเสกสกล โหนณัฐวุฒิแค่อยากดัง ดีแต่พูดบิดเบือนสร้างความขัดแย้ง จากกรณีที่นายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาแสดงความคิดเห็น และแจ้งความดำเนินคดีกับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ เลขาธิการนปช.แกนนำคนเสื้อแดง ในกรณีการออกมาเคลื่อนไหวในการชุมนุมเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา และส่งเรื่องให้กับปปช.ตรวจสอบเส้นทางการเงินของคุณณัฐวุฒิ คุณพิพัฒน์ชัยไพบูลย์แกนนำนปช.กล่าวว่า การที่นายเสกสกลออกมาเคลื่อนไหว ไม่มีอะไรมาก เพียงแค่อยากเป็นข่าวในหน้าสื่อ อยากโชว์นายตนเข้าใจได้ เพราะสันดานคนคนนี้เป็นเช่นนี้ และตนก็สนับสนุนที่ให้ปปช.ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของคุณณัฐวุฒิ จะได้แจ่มชัด และกรณีของเงินบริจาคของนปช.ผมว่าทุกคนมีคำตอบ แต่บางคนอาจไม่มีคำตอบ คนที่ทำงานในกรมสรรพากรหลายท่าน พร้อมแสดงเส้นทางทางการเงินของบุคลากร บุคคล บางคนที่เกี่ยวข้อง ให้นายเสกสกลคอยติดตามอย่าหนีแล้วกัน คุณพิพัฒน์ชัยยังกล่าวต่ออีกว่า ส่วนที่ขอว่าให้คุณณัฐวุฒิพูดความจริงต่อหน้าบัลลังก์ตนคิดว่านายณัฐวุฒิคงไม่เลวพอที่จะถอนคำสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนคนบางคน กระมัง การสร้างวาทกรรมเผาบ้านเผาเมือง ผมไม่คิดว่าจะออกมาจากปากของนายเสกสกลเพราะในการชุมนุมของนปช.นายเสกสกลรู้ดีว่า ในกลุ่มเรามีแนวทางอย่างไร แต่วันนี้มาบิดเบือนในสิ่งที่ตัวเองรู้อยู่แก่ใจ แต่ก็เข้าใจได้เพราะแม้แต่ย่าโมซึ่งเป็นที่เคารพของโคตรตระกูลของนายเสกสกล นายเสกสกลยังหลอก นับประสาอะไรกับพวกเรา ตำแหน่งเทกระโถนที่ได้มา ถามจริงวันนี้ทำอะไรให้กับประชาชนและรัฐบาลบ้าง นอกจากสร้างวาทกรรมให้เป็นข่าว อยากมีชื่อหน้าสื่อเท่านั้นหรือ บรรยากาศทางการเมืองวันนี้หนักแล้ว ถ้ารัฐบาลเลี้ยงคนพันนี้ไว้ ผมเชื่อว่าจะเป็นเชื้อแห่งความขัดแย้งต่อไป สิ่งที่กลุ่มเราทำ อยากอยู่ในกรอบแห่งสันติวิธี ช่วงไหนน้องๆพลาดไป หนักไป เราต้องคอยประคอง และห้าม ให้เขา มาอยู่ในครรลอง ไม่หวังในเรื่องที่นายเสกสกลกำลังบิดเบือน คุณพิพัฒน์ชัยยังกล่าวต่ออีกว่าสุดท้าย ผมอยากจะบอกกับนายเสกสกลว่าอย่าพยายามพูดถึงณัฐวุฒิเพียงเพื่อให้เป็นข่าวเลย เขาไม่เปลืองตัวลงไปเล่นกับคุณหรอก จำคำโบราณได้ไหม เล่นกับหมา หมาเลียปาก ความคืบหน้าล่าสุด พันธมิตรการเมืองของเพื่อไทยกับก้าวไกล ต่างเป็นแนวร่วม บทวิเคราะห์การเมือง ความเห็นต่างในเรื่องไม่ไว้วางใจต่อรัฐมนตรีบางคนเป็นเรื่องปกติยิ่ง ยิ่งหากมองจากรากฐานและความเป็นมาที่แตกต่างกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล ยิ่งเป็นเรื่องปกติอย่างธรรมดา เพราะว่าพรรคเพื่อไทยมาจากไทยรักไทย จึงต่อติดกับพรรคประชาชาติ จึงต่อติดกับพรรคเพื่อชาติ เพราะสองพรรคนี้ล้วนเคยอยู่กับพรรคไทยรักไทย พลังประชาชนกระทั่งมาเป็นเพื่อไทย สภาพการเช่นนี้พรรคก้าวไกลอาจยังไม่คุ้นเคย มีจุดต่างแน่นอนระหว่างกำเนิดแห่งพรรคไทยรักไทยกับพรรคก้าวไกล พรรคไทยรักไทยอาจมีคนรุ่นใหม่อย่างนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี แต่แม่เหล็กแท่งมหึมา ย่อมเป็นนักการเมืองอย่างคุณเสนาะเทียนทอง ซึ่งมีส่วนในการปั้น คุณบรรหารศิลปอาชา และพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ตรงกันข้ามพรรคก้าวไกลมาจากพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งลงหลักปักฐานโดยคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และคุณปิยบุตรแสงกนกกุล รวบรวมเลือดใหม่เข้าสู่พื้นที่ทางการเมือง ถึงแม้จะมีความเห็นต่างในกรณีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แต่ด้วยเวลาอันรวดเร็ว ไม่ว่าจะมองไปยังพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะมองไปยังพรรคก้าวไกลก็สามารถประสานรอยร้าวนั้นได้ เนื่องจากศัตรูใหญ่ยังเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อย่างน้อยในการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจครั้งนี้ ยังยึดกุมเอาที่การเปิดโปงและโจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหลัก นั่นคือยุทธศาสตร์หลักของพรรคร่วมฝ่ายค้าน หากมองจากวัยวุฒิพรรคเพื่อไทยอาจเป็นพรรครุ่นพี่ พรรคก้าวไกลอาจเป็นพรรคน้อง กระนั้นในทางความคิดในทางการเมือง ไม่ว่าจะพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะพรรคก้าวไกล ล้วนมีความเสมอภาค เท่าเทียมกันในการต่อสู้และตัดสินใจ นี่คือการปรองดองและสมานฉันท์กันในทางการเมือง ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณสงสารไฮโซลูกนัด พูดความจริงแต่ถูกทำร้าย จวกนายกไม่กล้าออกมานั่งคุยกับเด็ก ใครจะกล้า ลงทุนกับคุณ เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2564 ทักษิณชินวัตรหรือโทนี่ วูดซัม อดีตนายกรัฐมนตรีได้ร่วมสนทนาในรายการ Care Talk X Care Clubhouse ครั้งที่ 13 ในตอนทางออกประเทศทางรอดประชาชน ในช่วงหนึ่งของการเสวนาดังกล่าว คุณทักษิณได้กล่าวถึงประเด็นการปรองดองเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้า โดยได้กล่าวว่า อย่างตอนปฏิวัติบอกว่าจะปรองดอง สรุปท่านก็เลือกข้าง มันเลือกข้างไม่ได้ เด็กเจเนเรชันนี้ต้องการการพูดคุย แนวทางแก้ปัญหาทางที่จะเปิดพื้นที่ให้คุย แต่ดันมาแจกแก๊สน้ำตายิงกระสุนยาง และกระสุนจริง พร้อมกับได้พูดถึงนายธนัท ธนากิจอำนวย หรือไฮโซลูกนัด ทายาท อสังหาริมทรัพย์หมื่นล้าน อดีตผู้ร่วมชุมนุมม็อบกปปส.ที่ถูกกระสุนแก๊สน้ำตายิงเข้าที่เบ้าคิ้ว จนบาดเจ็บหนัก โดยอดีตนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่า อย่างลูกนัดสงสารมาก เขาออกมาพูดความจริงก็โดนเหมือนสไนเปอร์ทางอ้อม ตาบอด ใครบอกว่าไม่บอด ผมรู้จักหมอ ขอแสดงความเห็นใจ กับครอบครัวรวมไปทั้งเด็ก 15 ปีที่โดนยิงกระสุนจริง เมื่อวานนี้ ทักษิณยังได้กล่าวว่าหลังการปฏิวัติทุกครั้งตำรวจต้องเป็นลูกไล่ทหาร วันนี้พวกคุณก็ถูกสั่งให้ทำโน่นทำนี่ ชีวิตพวกคุณเกิดมาเพื่อดูแลประชาชน คำปฏิญาณของพวกคุณคือการดูแลประชาชนรับใช้ปกป้องประชาชน แต่วันนี้ต้องมายืนตรงข้ามกับประชาชน ทั้งที่ผู้นำไม่กล้าออกมานั่งคุยกับเด็ก ใครจะกล้าลงทุนกับคุณ พร้อมกับกล่าวต่อว่าตนไม่อยากให้ตำรวจเป็นที่รังเกียจของประชาชน เพราะตำรวจต้องอยู่กับประชาชน ถึงแม้ใครสั่งก็อย่าทำ หน้าที่คือต้องรักษาองค์กรตำรวจอยู่กับประชาชนให้ประชาชนเชื่อถือ ผู้บังคับบัญชาพาไปซ้อมยิงปืนบ้าง จะได้หายบ้า ขณะเดียวกันผู้ดำเนินรายการยังได้กล่าวถึงกรณีวัคซีนไฟเซอร์ ที่ได้รับบริจาคจากสหรัฐอเมริกามา 1.5 ล้านโดส และมีกรณีของ VIP ขอฉีดวัคซีนตัดหน้าบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ด่านหน้า โดยคุณทักษิณได้กล่าวในประเด็นนี้ว่า เดี๋ยวต้องโทรไปถาม CEO ไฟเซอร์ว่า วัคซีนล็อตที่คุณส่งมาที่บ้านเรานี้มีแบบไว้อมด้วยเหรอแทนที่จะเอาไปให้ด่านหน้าใช้ก็เอามาอมกัน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางแห่งก็มากันไว้ให้ลูกพี่ ถ้าด่านหน้ามันพังคือพังทั้งระบบแทนที่จะไปทำให้ด่านหน้าแข็งแรงก่อน แล้วที่เหลือค่อยว่ากัน VIP อะไรนี่น่ะขอฉีดแถว2ได้ไหมให้ด่านหน้ามันรอดก่อนทำไมไม่เอาวัคซีนที่มีคุณภาพมาให้รอตังทอนหรือเปล่าวัคซีนไฟเซอร์ขอเถอะขอชนิดที่ฉีดแล้วไม่อมได้ไหมรักประชาชนหน่อยคุณทักษิณกล่าว